สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Tower of Adventure นั่นเอง ก็ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับเกม Cookie Run นะ วันนี้เนี่ยก็มีเวอร์ชั่นใหม่ออกมานะครับ ในรูปแบบ Multiplayer Action Adventure นั่นเอง เปิดให้ลองเล่นนะครับในเวอร์ชัน พี ซี เท่านั้นนะ ซึ่งผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดนะครับไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับ Cookie Run Tower of Adventure นะครับในเวอร์ชันนี้จะเป็นแนว Action RPG ตะลุยด่านไปเรื่อยๆนะครับ โดยตัว CookieRun เนี่ยจะมีสกิลที่ไม่เหมือนกันด้วยนะ และสามารถสลับตัวคุกกี้ไปมาได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังคงรูปแบบการใส่การ์ดของคุกกี้นะ รวมไปถึงไอเทมสวมใส่ เช่น อาวุธ ชุดเกราะ มีระบบเลเวลของคุกกี้นะครับ เพื่อเพิ่มความสามารถของคุกกี้ได้นะครับ ในส่วนรูปแบบกาชานะครับจะเป็นการเปิดหาตัวคุกกี้นะครับ รวมไปถึงการ์ดของคุกกี้ด้วย เอาละครับเพื่อนๆเราไปรับชมรีวิวแบบสั้นๆกันเลยนะครับ ไป เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Cookie Run Tower of Adventure เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าต่างนะครับของตัวเกมเนาะ ด้านขวาก็คือจะมีเมนูนะครับ ตอนนี้จะมีแค่อีเวนต์เท่านั้นเนาะ อ่ะกดเข้าไปดูก่อนเลย ในส่วนของอีเวนต์นะครับเขาก็จะมีแจกตั๋วกาชาด้วยนะครับ แล้วก็แจกทรัพยากรต่างๆนะ ไม่ยากนะครับ โดยการเคลียร์ฉากไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะตาม stage ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ไม่ยากเนาะเราก็จะมี Special Login Event นะครับ ก็คือ Login ประจำวันนะครับ อ่า ก็จะมีแจกตั๋วกาชา แจกเพชรอะไรพวกนี้นะครับ ช่วงนี้ก็มาทดลองกันได้นะครับ ส่วนอีเวนท์ที่สามนะครับ จะเป็น raid นะครับ Conquest Mission นะครับ ก็คือลง raid นั่นเองเนาะ ก็จะมีของรางวัลแจกตามนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีทอง มีเพชร มีตั๋วกาชานั่นเองนะครับ ถัดมาที่ด้านซ้ายนะครับ จะเป็นชื่อตัวละครที่เราตั้งนะครับ แล้วก็จะมีรูปโปรไฟล์เนาะ กดเข้าไปเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ มีแค่โปรไฟล์กับ showcase ก็ไม่ยังไม่มีอะไรเนาะ coming soon อยู่ มาดูที่ด้านซ้ายล่างนะครับ ก็คือตัวคุกกี้ อ่า จะเห็นว่าหน้าตาของคุกกี้นะครับ ก็ยังคงคุ้นเคยกันดีนะ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชัน Kingdom หรือว่า Cookie Run ธรรมดานะครับ ตัวคุกกี้ก็จะเป็นลักษณะเดิมนะครับ อาทิเช่นนะครับเชอร์รี่คุกกี้นะครับ อ่า คุกกี้นางฟ้า อันนี้อะไรคุกกี้ข้าวไรปะเออ น่าจะใช่นะครับบางตัวนะครับก็ยังเป็นสีดำๆอยู่นะครับ ยังไม่เปิดเผยนะ แต่ก็พอจะคาดเดาได้นะครับ ตัวขวานี่ผมจำชื่อไม่ได้ อ่ะ ไม่เป็นไร หัวข้อถัดไปนะครับ อันนี้จะเป็น Artifact นะครับ หรือว่าการ์ดของคุกกี้นั่นเองนะ อันนี้ที่ผมเปิดได้มานะครับ มีแต่การ์ดกากๆนะ ส่วนทางด้านขวานะครับ Equipment เนี่ย คือจะมีไอเทมสวมใส่ด้วยนะครับ มีอาวุธ แล้วก็หมวกกางเกง แล้วก็เสื้อ เออ ประมาณนี้นะครับถัดมาครับในหัวข้อของกาชา นี่เลยกาชานะครับ ก็จะมีให้เปิด สิบ กับ หนึ่ง นะครับ โดยใช้ตั๋วนะ หรือเพชรก็ได้ อ่ะ ตอนนี้ผมก็สามารถเปิดได้นะ ผมจะเปิดให้ดูแบบ สิบ ครั้งแล้วกัน คือเปิดมา สอง ครั้งแล้ว เกลือมาก อันนี้ขนาดแบบทดลองนะเนี่ย นี่ แอนิเมชันตอนเปิดนะครับ โอ้โห แสงรุ้งแบบนี้ มันจะได้ตัว rare หรือเปล่า ไอ้ตัวนี้ผมได้บ่อยมากเลย <laughs> ได้บ่อยมากเลยไอ้ตัวเนี้ย โอเค เหมือนจะเกลือนะฮะ เอ๊ะ ตัวนี้ยังไม่เคยได้ปะ อ๋อ ตัวนี้เหมือนจะเป็นตัวใหม่นะครับ อ๋อ น่าจะเป็นการ์ด เฮ้ย นี่ไง ทีเด็ดมาแล้ว เออ สปาเกตตี้เหรอตัวนี้ epic มาแล้วครับตัวหนึ่ง การ์ดนางฟ้าก็ได้เยอะ อันนี้ได้บ่อยมาก อ่ะ รอบนี้ไม่เกลือนะครับ ได้คุกกี้ epic มาตัวหนึ่งนะครับ อ๋อ ไม่ใช่เพื่อนๆ ก็ยังเกลือนะ ได้การ์ดมาของไอ้ตัวนี้ป่ะ Pepper Cookie อ่ะ ใช่ครับ ได้เป็นการ์ดมาครับ ไม่ได้ตัวละครนะ เออ ก็ถือว่ายังเกลือนะครับ ยังถือว่ายังเกลือ อ่ะ เพื่อนๆสังเกตด้านขวานะครับ มันจะมีน้อนกระเป๋าอยู่ข้างๆตัวคุกกี้เนาะ อันนี้เนี่ยจะเป็นโหมด เอ เอฟ เค นะครับ เราสามารถกดรับของได้ตรงนี้เนาะ อ่ะ ทีนี้ไปดูระบบตัวเกมกันดีกว่านะครับ ในส่วนของตัวเกมนะครับ ก็จะมี Story Mode นะครับ แล้วก็ Raid Mode นะครับ หรือว่า Boss นั่นเอง อันนี้สามารถลงกับเพื่อนได้ ส่วนอีกสองโหมดเนี่ยน่าจะยังไม่มีนะครับ ก็คือในส่วนของกิลด์นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับห้องสมุดหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ อ่ะ มาดูด้านซ้ายก่อนละกัน ในส่วนของ Story Mode นะครับ ก็จะแบ่งเป็น Single Player กับ Multiplayer นะครับ ดู Single Player ก่อน นี่ ก็จะเป็นลักษณะนะครับ การเคลียร์ฉากไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีสะสมดาวด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีเก็บกล่องสมบัติใน map ด้วย อย่างแบบนี้เนี่ยผมได้แค่สองดาวนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เก็บกล่องนั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะลงให้ดูสักหนึ่งด่านละกัน เอาด่านที่หนึ่งขีดสี่แล้วกันครับ พอเราเลือกด่านเสร็จเนี่ย เราสามารถ setting คุกกี้ได้สองตัวนะครับ ในการตะลุยด่านนั่นเอง ซึ่งด้านล่างครับ ถ้าเกิดผ่านครั้งแรกก็จะมีเพชรให้ด้วยนะครับ ทีนี้ก่อนลงเราสามารถปรับแต่งคุกกี้ได้นิดนึงนะครับ อ่ะ กดเข้าไป เราสามารถมาเลือกสวมใส่การ์ดก่อนก็ได้นะครับ นี่เปลี่ยนกงเปลี่ยนการ์ดก่อนได้ อันนี้น่าจะเป็นการ์ดของมันปะเออใช่ ใส่ไปเลยนะครับ ส่วนด้านขวานะครับ เราก็สามารถใส่ไอเทมได้นะครับ อ่ากางเกงใส่ไปเลย นอกจากนี้ครับยังสามารถอัพเลเวลคุกกี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอัพให้ดูเนาะ โดยใช้น้ำยาอัพนะครับ อ่า ค่าพลังก็จะขึ้นด้วย นอกจากนี้นะครับยังสามารถ enchant ตัวละครได้เหมือนเดิมครับ หรือการอัพดาวเนาะ รู้สึกว่าต้องใช้เศษตัวละครเดิมนะครับ ถ้าเกิดเรา enchant ดาวที่สูงขึ้นเนี่ย เหมือนจะมีปลดล็อก passive หรือ skill ได้มั้ง น่าจะเป็น passive เนาะ โอเค สมมติไม่มีเศษนะ ในส่วนของอุปกรณ์นะครับ เราสามารถเพิ่มเลเวลได้เช่นเดียวกันนะ โดยการ enchant ครับ นี่โดยใช้ผงเพชรนี่นะ นี่สามารถตีบวกได้นะครับ ประมาณนี้ ส่วนบรรทัดที่สองนะครับ คือการ enchant น่าจะเป็นการ reroll หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ น่าจะเป็นการทำดาวนะครับ น่าจะต้องใช้ค้อนเหมือนกัน อ่า น่าจะประมาณนั้น ส่วน Hidden Power อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับ น่าจะเป็นการเจาะรูหรือเปล่า อ่ะ เอาไว้ก่อนละกัน จะสังเกตว่ามันจะมี skill หรือ passive บางส่วนเนี่ยที่ยังล็อกอยู่ในตัวละครนะครับ นั่นก็คือเราต้องอัพดาวตัวละครก่อนเห็นไหม เขาจะมีดาวกำหนดด้านล่างนะครับว่ากี่ดาวนะครับจะปลดล็อก passive นะครับหรือว่า skill ตรงนี้เนาะ ทีนี้ในด่านนะครับเขาก็จะแนะนำค่าพลังต้องการเนาะ อันนี้ หนึ่งพันห้าสิบเก้า ของผมเนี่ย ห้าพันสี่ร้อย นะครับ รวมกันสองตัวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปตะลุยด่านให้ดูนะ ไป อ่า ตัวนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เพราะว่าปาระเบิดเคียมอนดีมากนะครับ อ่า มี skill ให้ใช้นะครับ โดยการกดคลิกขวาแบบนี้นะ อ่า skill ก็จะมี cooldown ด้วยนะครับ เราสามารถ tab เปลี่ยนตัวได้นะ นี่ พอเปลี่ยนตัวมันเนี่ย skill มันก็จะใช้ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถตั้งป้อมปืนได้นะ ในฉากก็มี puzzle ให้เราเล่นนิดนึงนะครับ อ่า แบบมีลมพงลมพัดอะไรอย่างเงี้ย อ่า ถ้าเราโดนลมพัดเนี่ยตัวเราจะตกลงไปเลยนะครับ ในด่านก็จะมีเหรียญให้เก็บนะครับ แล้วก็มีพวกเยลลี่ให้เก็บด้วย พยายามเก็บให้ครบนะครับ นอกจากนี้นะครับยังสามารถ dash ได้แบบนี้นะครับ อ่า นี่คือตกเลยนะครับ พลาดนะ ถ้าเกิดเราใช้เวลามากเกินไปนะครับ ดาวก็จะได้ไม่ครบสามด้วยนะ เออ ต้องทำเวลาด้วยนะครับ อ่ะ ผ่านได้แล้ว เปลี่ยนตัวระเบิดนะครับ เคลียร์ได้เร็วกว่า อ่า เก็บเหรียญไปนะครับ แล้วก็ต้องมาเหยียบสวิตช์แบบนี้ด้วยนะ อ่า นี่เยลลี่ขึ้นมาแล้ว บางทีสวิตช์อาจจะเป็นประตูนะครับ อ่า แล้วแต่ด่านเนาะ เก็บไปด้วยนะครับ เยลลี่ พยายามเก็บให้ครบนะครับ อาจจะได้ไม่พลาดสามดาวเนาะ เนี่ยตัวระเบิดค่อนข้างดีเลยครับ เขียวมันดี ตรงนี้มีเยลลี่ให้เก็บนะครับ ก็อย่าพลาดที่จะเก็บไปด้วยนะ โอเค เคลียร์เรียบร้อยนะครับ ด้านบนเนี่ยเขาจะโชว์นะครับ ผมขาดเยลลี่หนึ่งอันกับกล่องสมบัตินะครับ อีกหนึ่งอันนะ ตอนแรกพลาดไป ไม่รู้พลาดตรงไหนนะครับ ไม่งั้นอดได้สามดาวนะเนี่ย เยลลี่อันนี้ไปที่เราพลาด อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้เล็ก ยังขาดเยลลี่กับกล่องนะครับ อ่า พัดลมนี่ระวังด้วยนะครับ ตรงนี้ป่ะ ไม่ใช่นะครับ ต้องไปเลยนะครับ บางทีมันมีจุดที่เราเดินไปได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้เดินไป นี่ไงกล่อง เออ นี่ไงเห็นกล่องแล้ว ไปไงอ่ะ เดี๋ยวนะ ไปไงวะตรงนั้น ลงนี้ได้ไหม ไม่ได้แฮะ เออ มันมีกล่องตรงนั้นครับ ไม่รู้ไปยังไง เออ เดี๋ยววนไปก่อนนะ ตรงนี้ค่อนข้างอันตรายนะครับ อ่า ผมเห็นกล่องแล้ว แต่ว่ายังไม่เจอทางไปนะครับ น่าจะพลาดไปแล้ว โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาหาทางทีหลัง ถ้าเราพลาดกล่องก็ไม่ได้สามดาวนะครับ โอเค เราพลาดไปแล้ว อันนี้คือเป็นจุดจบนะครับ อ่า ก็จะเป็นรูปไม้กวาดเนาะ อ่า mission complete นะครับ เนี่ยเห็นไหม เราไม่ได้สามดาว เพราะว่าเราพลาดกล่องนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ทีนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ raid boss กันบ้างนะครับ อ่า ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าสามารถเชิญ player ได้หรือเปล่าเนาะ อ๋อ นี่ไงสามารถค้นหาได้ อ๋อ โอเค แสดงว่าตอนแรกผมเข้าใจผิดนะครับ เพราะว่าลืมเปลี่ยนคุกกี้ พลังไม่ถึง พันสองร้อย เลยลงไม่ได้นะครับ อันนี้จะเป็นการค้นหาห้อง อ่ะ เดี๋ยวไปดูกัน อ่ะ โอเค ลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขึ้นรถเข็นเหรอ แล้วคนอื่นน่ะ อืม เหมือนจะมีเพื่อนอยู่หนึ่งคนนะครับ แล้วไปไหนวะ อ๋อ เข้ามาแล้ว นี่ไง ทำไมมีแค่คนเดียววะ <laughs> อันนี้ไม่สกิปแล้วกันอยากดูนะครับ เบอร์รี่แบส โอ้ เป็นค้างคาวเบอร์รี่เหรอ โอ้โห ตัวเบอเริ่ม เฮ้ย มันคุกกี้ข้าวไรนี่หว่า มันเท่จังวะ ผมจำได้เลยว่า ตอน Cookie Run Kingdom ตัวนี้มันก็เก่งนะ เออ ยิงแรงมากเลยครับ เอาไว้ยิงบอสโดยเฉพาะเลยเนี่ย ข้าวไรอ่ะ เนี่ย ยิงบอสดีนะ เออ ยังคงเหมือนเวอร์ชัน CookieRun แน่นอน อืม สองคนเหงาๆนะครับ อุ้ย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  บอสแมงกิ้ง อุ้ย มีไอ้นี่ด้วย เอฟเฟกต์หน้าจอ โอ้ย มีพื้นแตกลงไปด้วยนะ เฮ้ย เอาเรื่องนึกว่าจะเป็นแค่แบบสู้กับบอสนะครับ มีแผ่นพื้นแตกไปด้วยนะ เออ บีบให้เราหลบยากขึ้นนะครับ แล้วตัวละครแล้วก็ตกเหวได้ด้วยนะ ลงมาสิ โอ้โห แม่งไม่ลงมา อืม ช่วงท้ายนี่เอาเรื่องนะ อุ๊ย โอ้โห ติดไฟฟ้า บอสไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามีไฟฟ้าแล้วมันก็บีบฉากเราด้วยนะ อืม ปาใส่หน้า ใส่หน้า ใส่หน้า ยิงมัน ยิงมัน เออ เกือบแตก เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ Cookie Run Tower of Adventure นะครับ อันนี้เป็นรีวิวสั้นๆนะ ต้องบอกว่าตัวเกมก็ยังไม่ได้สมบูรณ์นะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวทดลองจะดีกว่านะ ตัวจริงเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีระบบอะไรที่มันสนุกมากกว่านี้นะครับ แต่โดยรวมเบื้องต้นนะ ผมก็มองว่าใช้ได้นะครับ ไม่ได้แย่อะไรนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ท้ายคลิปฝากกดติดตาม TikTok ให้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ครับต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันนะ จุ๊บจ้า